เต็มคำครับ
พูดไหม
พูดไม่ได้ กบยางย่องครับผม เต็มคำเลยครับ
ไม้เดียวครับตัวนี้ไม้เดียว หมายร่องพระกระเฉดนะครับลงเรือนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีผลงานไหมครับ คนตกพูดไม่เก่งครับ เดี๋ยวมาดูครับ เต็มคำครับ
ชี้มาเลยครับ
ไปชมตัวต่อไปนะครับว่าจะมีตัวกัดไหมครับ ต้องล้วงเข้าไปข้างในนู่นครับไม่เห็นตอนกัดแน่นอนครับ มาดูไซส์ครับ ไซส์ใช้ได้ครับ
ใส่สวยๆครับผม กบยางในย่องนะครับ กบยางนาย่องสีดำนะครับ เต็มคำอีกแล้วครับผม
หมายก็จะเป็นหมายเดิมๆนะครับหมายล่องปากกระเฉดครับ นี่ก็จะมาลงเรือตีปลานะครับ ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ หาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับมีตัวกัดแน่นอนครับ
โอ้โห
โอ้ยกดต้องกดกองไม่ทันครับนี่ครับ เต็มคำเลยครับดูดิ กัดสีอะไรครับดูดิ
สีดำครับผม
กัดกบยางย่องสีดำนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ พยายามจะหาคลิปหมายดีๆมาให้ชมนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเต็มคำเลยครับอาปะวาบ หัวมันก็จะโตๆไปหน่อยนะครับ